โดนถล่มค่ะ เฉพาะกิจรัวบอม เอ ที เอ็ม เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ มม สนั่นชายแดน คมผอ. CMAC กัมพูชาปากพล่อยไทยเป็นโจร จากกรณีสถานการณ์ของกองทัพภาคที่สองและฝั่งตะวันออกเฝ้าระวังปะทะรอบสอง ขณะเดียวกันชายแดนอีกฝั่งก็กำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เมื่อกองทัพไทยใช้มาตรการตอบโต้อย่างทันควัน ซึ่งทางกัมพูชาอาจจะเห็นแล้วว่าอาจจะต้องโดนจัดหนักด้วยเช่นกันเมื่อถึงเวลาโดยล่าสุดวันนี้นะคะ หก ธันวาคม หกแปด ค่ะ พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกกล่าวถึงกรณีที่นายเฮงรัตนา ผอ. CMAC กัมพูชาค่ะ เผยแพร่ข้อความตนและทีมงาน อยู่ระหว่างติดตั้งซากระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ ที่นำมาจัดแสดงภายในอาคารรูปทรง พี เอ็ม เอ็น สอง เพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความมุ่งมั่นและผลสำเร็จที่ได้รับการยอมรับของกัมพูชา ในการปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาวารวมถึงกล่าวหาว่าไทยเนี่ยพยายามจะเบี่ยงเบนความสนใจของนานาชาติจากการรุกรานและยึดครองดินแดนกัมพูชา ด้วยกล่าวว่าฝ่ายกัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่จนทำให้ทหารไทยเสียชีวิต และใช้ถ้อยคำเปรียบไทยว่าเป็นโจรที่กลับฟ้องเจ้าของที่ดิน พร้อมอ้างว่าหากไทยไม่บุกเข้ามายึดครองพื้นที่ของกัมพูชาก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ใดๆกับกำลังพลของไทยนั้น นายเฮงรัตนายังคงใช้จินตนาการปั้นแต่งเรื่องราวเพื่อหลอกลวงสังคมโลก เบี่ยงเบนประเด็นที่แท้จริง และปกปิดข้อเท็จจริง เรื่องของการลักลอบติดตั้งทุ่นระเบิดใหม่ในเขตประเทศไทย โดยฝ่ายกัมพูชาซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ทหารไทยได้รับความสูญเสียในพื้นที่ชายแดนพลตรีวินไทยกล่าวว่าถ้อยคำที่นายเฮงรัตนาใช้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่สะท้อนความเป็นสุภาพบุรุษทางการทูตไม่ยอมรับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แต่ว่ากลับกล่าวหาไทยว่าเป็นฝ่ายรุกราน ทั้งที่ข้อเท็จจริงกลับตรงกันข้ามอย่างชัดเจน พฤติกรรมดังกล่าวกำลังทำลายบรรยากาศแห่งความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีของทั้งสองประเทศค่ะด้านกองกำลังนเรศวรก็ได้ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบฝั่งเมียนมาส่งโรงพยาบาล โดยเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม หกแปด กองกำลังนเรศวร พันเอกณรงค์ชัย เจริญชัย รองผบ.กองกำลังนเรศวรพร้อมด้วยเฉพาะกิจราชมนูร่วมกับผู้นำหมู่บ้านและกู้ชีพกู้ภัย เข้าให้การช่วยเหลือราษฎรไทยจำนวนสองราย ซึ่งได้รับผลกระทบจากสะเก็ดกระสุนไม่ทราบขนาดได้ข้ามฝั่งมาตกบริเวณฝั่งประเทศไทยจากสถานการณ์การสู้รบของทหารเมียนมาและกองกำลังชนกลุ่มน้อยกลุ่มต่อต้านพื้นที่ตรงข้ามบ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายอายุ หกสิบแปด ปีจำนวนหนึ่งรายถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่บริเวณหัวไหล่ด้านซ้ายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอดปัจจุบันอาการปลอดภัยและอยู่ระหว่างการรักษาและอีกหนึ่งรายค่ะเป็นชายอายุ หกสิบสอง ปีบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณแขนซ้ายถลอกอาการปลอดภัยด้วยหน่วยได้จัดกำลังเข้าช่วยเหลือในการนำส่งโรงพยาบาลและก็จะเข้าเยี่ยมติดตามอาการพร้อมกับให้การช่วยเหลือต่อไป นอกจากนี้ยังมีรายงานค่ะว่ากองกำลังนเรศวรได้ยิงเตือนทันทีตามกฎการใช้กำลังสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มม นั่นเองค่ะที่ทำให้ทางทีมข่าว The Critic นะคะก็เข้าไปตรวจสอบเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มม ค่ะแล้วก็พบข้อมูลที่น่าสนใจนะคะว่าระบบเครื่องยิงลูกระเบิดอัตราจรล้อยางแบบ เอ็ม สามหกหนึ่ง เอ ที เอ็ม เอ็ม ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มม เนี่ยผลิตโดยศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารนะคะหรือสอว สอพท กระทรวงกลาโหมค่ะข้ออัตราจรล้อยาง เอ ที เอ็ม เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ มม เป็นการพัฒนาอาวุธร่วมระหว่างไทยและอิสราเอลโครงการที่สองต่อจากโครงการปรับปรุงพัฒนาปืนใหญ่แบบลากจูงให้เป็นแบบอัตราจรล้อยาง เอ ที เอ็ม จี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม ที่ประจำการในกองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสองหนึ่ง กองพลทหารปืนใหญ่กองทัพบกไทย สิบแปด ระบบ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับ